สวัสดีครับโกครับ ตอนนี้โกก็อยู่แถวแถวคลอง3นะครับผม เดี๋ยวมาดูบรรยากาศในตลาดนะครับ ตอนนี้มีร้านเด็ดมาแนะนำนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าร้านอะไรนะครับผม นี่ครับไม้ละ10 บาทนะครับ อันนี้ ครับผม6 ไม้ ครับ ทุกอย่างไม้ละ10 บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูช็อตเด็ดกันว่าคืออะไรนะครับ แม่ค้าสวยนะครับ ปิดกี่โมงอะครับผม
ปิด5 ทุ่มค่ะ
อ๋อ ขายแต่กี่โมงครับ
ขายแต่5 โมงเย็น
อ๋อ ขายมานานหรือยังอะครับ
ก็ได้เดือนกว่าแล้วค่ะ
น้ำจิ้มเป็นสูตรเด็ดของทางร้านเลยเปล่า
ใช่ค่ะทำเอง
อ๋อ ใครที่มาเที่ยวที่นี่นะครับ แนะนำมาร้านนี้นะครับผม ชื่อร้านว่าหมึกย่างบังหน้านะครับ น่ากินเลย แล้วน้ำหมักทำเองป่ะครับเนี่ย
ทำเองค่ะ
น้ำหมักทำเองด้วยนะครับ เดี๋ยวแม่ค้าฝากร้านหน่อยครับ
เปิดทุกวันค่ะ เดี๋ยวจะมีพี่สาวอีกคนนึงมาค่ะเหมือนกันเลย
อ๋อครับ โอเค ถ้าเกิดว่าไม่ได้มาก็จะมีพี่สาวมาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
บางทีก็มาคู่กันค่ะ
อย่าลืมแวะมากันนะครับผม ร้านนี้นะครับ อย่าลืมชื่อร้านนะครับ หมึกย่างบังหน้านะครับผม เดี๋ยวโกดจะปักหมุดให้นะครับว่าตลาดอยู่แถวไหนนะครับ ก็มีอยู่หลายร้านด้วยกันนะครับผม แต่ร้านนี้เป็นร้านแนะนำนะครับ ใครที่มาเที่ยวนะครับผมนั่งชิลนะครับ ก็จะเป็นหมูกระทะหรือไม่ก็มานั่งจิบเบียร์ชิลๆนะครับแถวนี้นะครับน่าสนใจเหมือนกันนะครับ ใครอยู่คลอง3จะรู้ดีนะว่ามันอยู่แถวร้านแฮงค์นะครับ